เนี่ย
เอายังไม่ได้เหรอลูก ยายเคลียร์ให้
ไปก็
เอาได้แล้วค่ะ พี่พลอยได้แล้ว ได้แล้วค่ะ นั่งเขียนดีๆนะคะนั่งเขียนอ่ะ
มองพ่ออยู่นะ
ฮะ
มองคอย
จ้าอุ้ยของพลอยนั่นแหละ ของพลอย
ไปสวนสัตว์กันไหม ไปดูไดโนเสาร์
เขาพนันออกไปแล้วมันบ่
ไม่
ไปจะคนกัน
เอาอะไรคะ
แต่แดนมัด แต่แดนนมแล้ว
จมแล้วเหรอ
และนี่อะไรคะ
ไปคนหนึ่ง
ฮิปโปเก่งมาก อุ้ยโดดนะ
วิทยุ
แม่แกะ
เอาไม่น้องอันออกไปเลย เอาไปที่เขา
โอ้ ต่อไปตัวอะไร ฮิปโปสีม่วง
หมดค่ะ ช่วงหน้าข้างหน้าตายาย หมด
อุ้ยตัวนี้อะไรคะ ตัวอะไรคะ เสือ พลอยจ๋าขยับมา ขยับมา ขยับ เดี๋ยวพี่จะเจ็บ พลอยมา พลอยมา เออเก่ง
มาด้วยเสียงเลยดูดิดูชุดดิ
ก้า
สวยหนูหนูสวยไหมคะดูชุดหน่อย พี่พลอยจ๋า
พี่เพชร
โอ้พี่พลอยจ๋า
วีสีขาว
พี่พลอยจ๋าฮะ
วีสีขาวหายไปเลย
นี่ค่ะ
อันนั้นพี่เพชรไม่ใช่หรอ
เพชรค่ะ
อ๋อ
เธออยู่ไหน
โอ้ยระวัง น้องเพชรที่ไหนล่ะอันนี้น้องพอพี่พลอยอาเราน้องเพชร
เธออยู่ไหน
เขาสิบอกกับกัน
ฉันอยู่นี่ ที่รักจ้า
เพชรจ๋า
ไปโดดแรงนะลูก คอขึ้นนะ
ว่าท่านอยู่นะแม่นั่งย่านย่านอยู่ที่โกง
แม่โดดแม่
แม่แต่คนนั้นสบายสบาย
โดดขามาเลย
ย่านย่าน ใครแกล้งหนูใครแกล้ง ย่าแกล้งเหรอย่าแกล้งหนูเหรอ
มาดูเขาเตะลูกบอลหน่อย ดูพี่เขาเตะฟุตบอลหน่อย เตะฟุตบอลแล้วนะ หมุนอะไรอ่ะลูก โอ้น้ำแข็งใส
ได้ไหนหลอกได้ทั้ง
น้ำแข็งใส น้ำแข็งใสมายังไงเนี่ยอร่อยไหมเอ่ยอร่อยไหมเนาะน้ำแข็งใสเนี่ย ขอน้องเพชรกินหน่อยได้ไหมคะ
ครับ กิน
กินค่ะพี่พลอยเอามาให้น้องกินหน่อยนะ
สี เหลือง
พี่พลอยจ๋า เอามาให้น้องกินหน่อยนะคะ
อ๋อเหลืองค่ะ
น้องอยากกิน